ค่ะ กฤษกร บุษราภรณ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ สสส ก่อนที่ได้สนับสนุนนะคะ โครงการดีๆ และก็สนับสนุนงบประมาณมาให้วิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะ ในการร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะเห็นว่าการจัดทำกิจกรรมตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เรามีพลังเครือข่ายเนี่ยนะคะ เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ หรือว่า สาธารณสุขนะคะ หรือว่าโรงเรียนนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานศึกษาของเรานะคะ และก็โดยเฉพาะเนี่ยค่ะ เมื่อมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ย เราต้องการที่จะให้นักเรียนเราที่มีองค์ความรู้แล้วเนี่ยนะคะ มีประสบการณ์แล้วเนี่ย เขาได้ไปเผยแพร่ที่ชุมชนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชุมชนเข้มแข็งนะคะ ก็จะทำให้ กลุ่มคนในชุมชนเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความปลอดภัยนะคะ ฉะนั้นจะเห็นว่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของประเทศนี้นะคะ สูงยิ่งนะคะ แต่หากว่าเยาวชนของเราเนี่ยนะคะ ได้มีองค์ความรู้ตรงนี้ แล้วก็ได้ตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ในทุกกรณีเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้รัฐไม่ต้องเสียนะคะ งบประมาณนะคะ ในการมาดูแลนะคะ ซึ่งจะเห็นว่านะคะ สสส เดินมาถูกทางแล้วนะคะ ที่มาร่วมกับสถานศึกษานะคะ ก็ต้องขอชื่นชม เรามีโครงการดีๆมากมายนะคะ เช่นว่าโครงการสานพลังแกนนำอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยนะคะ ร่วมสร้างชุมชนปลอดภัย ซึ่งท่านจะเห็นว่าเมื่อเราใช้คำว่าชุมชนเนี่ย ก็แสดงว่าเราได้เข้าลึกถึงชุมชนนั้นๆ และก็เป็นความภาคภูมิใจของนักเรียนนักศึกษา และก็บุคลากรของวิทยาลัยเทคนิคถลางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำให้ชุมชนเขามีความปลอดภัยนะคะ ในทุกกรณีนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ สสส อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้ความสนับสนุนด้วยดีตลอดมาตั้งแต่เริ่มเปิดโครงการนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะทำให้วิทยาลัยได้บูรณาการองค์ความรู้ของนักเรียนนักศึกษาสู่ชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์นะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือชุมชนนะคะ ชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ของวิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะจำนวน สอง ชิ้นงานนะคะที่เป็นโมเดลเป็นต้นแบบนะคะ ชื่อว่า Robert อาร์ ที แอล ที ซี Anti COVID นะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือเครื่องพ่นฆ่าเชื้อ ทู in วัน ต้านภัยโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนี้เราได้งบสนับสนุนจากสสส เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าวิทยาลัยนะคะทำในทุกรูปแบบนะคะเพื่อที่จะอันที่หนึ่งนะคะนักเรียนได้บูรณาการองค์ความรู้ อันที่สองชุมชนได้นะคะ อันที่สามนะคะเราก็จะได้ตอบโจทย์ว่าวิทยาลัยนะคะมีองค์ความรู้ต่างๆ และก็สุดท้ายนะคะเราได้งบประมาณจากสสส ซึ่งเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปัทมาพร อาจวิเชียร รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคถลางค่ะ การทำงานร่วมกับสสสนะคะ เราถือว่าเป็นการทำงานที่ทางวิทยาลัยเทคนิคถลางรู้สึกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เพราะว่าแต่ละโครงการเราถือว่าเป็นการทำงานร่วมกับชุมชน ซึ่งแต่ละชุมชนซึ่งมี หลายองค์กรที่เข้ามาส่วนมีส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคีเครือข่ายของโรงเรียนน้องของเราอะนะคะ หรือแม้แต่โรงพยาบาล สถานีตำรวจ แล้วก็องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทุกส่วน ซึ่งเข้ามามีส่วนที่เกี่ยวข้องในการทำโครงการร่วมกับมูลนิธิคนเห็นคนสสส ทำให้เป็นโอกาสดีที่ทางวิทยาลัยเทคนิคถลาง ไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครู นักเรียนนักศึกษานะคะ เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน แล้วก็ที่สำคัญ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการที่ตั้งไว้ทุกประการ เราถือว่าเป็นความสุขที่สามารถที่จะตอบสนองให้กับชุมชน และก็สังคมได้ในที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับในปีนี้นะคะ โครงการที่สำคัญที่วิทยาลัยเทคนิคถลางได้ร่วมทำกับสสส คือโครงการคนอาชีวะสานพลังแกนนำอาสาสมัคร กู้ชีพกู้ภัย ร่วมสร้างชุมชนปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับอาการร่วมมือร่วมใจกับภาคีเครือข่ายหลายส่วนทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดภูเก็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนประถมต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบของเรา ซึ่งเราสร้างแกนนำให้กับนักเรียนนักศึกษาของชาวเทคนิคถลาง แล้วเราจะต่อยอดต่อไปได้เรื่อยๆจน ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าหลังจากที่นักเรียนมีความรู้ในโครงการแล้ว ก็สามารถที่จะไปทำงานร่วมกับชุมชน แล้วก็ไปให้ความรู้กับโรงเรียนน้องๆเครือข่าย และเมื่อมีความเกิดการเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว ก็แปลว่าโครงการนี้ก็จะ ต่อยอดยั่งยืน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็ถือว่าเมื่อมีเครือข่ายเยอะขึ้นไปเยอะขึ้นไปมีรุ่นพี่มีรุ่นน้อง ในที่สุดแล้ว เราก็อยากจะทำต่อเนื่องไป สสส และมูลนิธิคนเห็นคนก็คงจะที่จะสนับสนุนของพวกเรานะคะ โครงการของพวกเราโครงการดีๆ ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดแค่กลุ่มเดียวแล้ว เราต่อยอดไปยังชุมชนสังคมที่อยู่บริเวณรอบข้างเราทั้งหมดทำงานร่วมกันค่ะ การทำงานร่วมกับสสส มูลนิธิคนเห็นคน ถือว่าเป็นการทำงานที่ดึงเอาพลังของคนอาชีวะเข้าไปร่วมทำงาน ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของชุมชน และก็ที่สำคัญนะคะ คนอาชีวะเป็นคนที่มีพลัง เราคิดว่าในส่วนของการทำงานทั้งหมดนี้ การทำงานที่มีนักเรียนเป็นแกนนำนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนของชุมชน ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแล้วแต่ที่บุตรหลานของคนในชุมชน ซึ่งเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกันเองกับเขาเนี่ยเข้าไปทำงาน แล้วก็ไปรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ก็ถือว่าเป็นการเข้าถึงชุมชนสังคมโดยแท้จริง ดังนั้นความยั่งยืนในอนาคตก็คิดว่าการต่อยอดก็จะมาเรื่อยๆ ดังนั้นโครงการของสสส ถือว่าเป็นโครงการที่เข้าถึงทุกชุมชนโดยแท้จริงค่ะ
ครับก็ลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวสิ่งประดิษฐ์นะครับทั้งสองชิ้นงานนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีชื่อว่านะครับเครื่องพ่นฆ่าเชื้อ ทู in วัน นะครับต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเครื่องครับ เครื่องขวามือนะครับ ชื่อว่านะครับ Robert อาร์ ที แอล ที ซี Anti COVID นะครับ และนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็จะมีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่มาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมครูสุธินันท์สามีนะครับ ครูแผนกช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคถลางนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มานะครับ สาธิตนะครับ แล้วก็แนะนำอุปกรณ์ภายในนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ต้านฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์นะครับ เราตั้งชื่อว่า Robot อาร์ ที แอล ที ซี Anti COVID นะครับ หรือถ้าเรียกสั้นๆก็ R Robot R ก็ได้นะครับ R ก็คืออาชีวะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบข้างในกันนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับที่ใช้ในการจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์ทั้งหมดภายในนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวแปลงนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับจาก สิบสอง โวลต์เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เพื่อจ่ายไฟนะครับให้กับวงจรที่ใช้ไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์นะครับที่ใช้ปิดเปิดนะครับ หรือว่าปรับนะครับความเข้มของแสงนะครับ ยู วี ซี นะครับ ที่จะใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งจะมีหลอดนะครับฆ่าเชื้ออยู่ด้านใต้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ จะอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นหลอดฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งการทำงานของเครื่องนี้นะครับ จะมีหลอดฆ่าเชื้ออยู่สองตัวนะครับ ก็จะ ทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดเครื่องแล้วก็เครื่องหุ่นยนต์ก็จะเดินเดินตามไปนะครับภายในห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการสาธิตกันนะครับ ครับเราก็ใส่ของนะครับที่เราต้องการฆ่าเชื้อลงไปนะครับ ปิดประตูให้สนิทครับ แล้วก็ตั้งนะครับนาฬิกานะครับ ไปตามที่เราต้องการนะครับ นาฬิกาก็จะทำการ ไหลย้อนกลับนะครับ โดยใช้ไขลานนะครับ ก็ประยุกต์ใช้นะครับ คล้ายๆกับ เครื่องซักผ้าครับ ก็นำมาทำงานตรงนี้ได้นะครับ สักครู่นะครับ ถ้านาฬิกา ไปถึง จุดที่หยุดนะครับ ก็จะตัดการทำงานเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราสามารถนะครับ ทำงานฟังก์ชันให้ให้ตัดการทำงานในกรณีที่มีคนมามามาเปิดนะครับ โดยไม่คาดคิดนะครับ ตัวตู้ก็จะตัดการทำงานนะครับไปเลยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะพาทุกท่านเข้ามาชมการสาธิตนะครับ ตัว Robot อาร์ ที แอล ที ซี Anti COVID ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆนะครับ นักประดิษฐ์นะครับ ได้เป็นคนทดลองใช้งานนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ
全局清扫开始。
ครับ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์การทำงานนะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ เป็นตัวบอกสถานะของหลอดนะครับ ยู วี ซี ที่ติด ด้านใต้นะครับ ว่าพร้อมทำงานแล้วนะครับ ก็จะเดินเป็นเส้นตรงนะครับ เมื่อเจออุปสรรคหรือว่าเจอผนังนะครับ เขาก็จะกลับนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดินเป็นเส้นตรงกลับมายังจุดที่เขา เริ่มไปนะครับ เริ่มทำงาน ครับ เราจะสังเกตว่านะครับ ด้านใต้ก็จะมีแสงสีม่วงนะครับ ที่ เป็นแสงไว้สำหรับฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งอยู่ด้านใต้ของตัว robot ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็สังเกตได้เลยนะครับ อย่างชัดเจนจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่จะไม่แพร่กระจายแสงออกมานะครับ เพื่อเป็นอันตรายต่อ คนนะครับ ข้อดีของตัว Robot R นะครับ ก็คือสามารถเข้าไปในจุดที่ มีมีความสูงไม่มากนะครับ แล้วก็ สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้นะครับ แล้วก็เมื่อนะครับพลังงานเขาเหลือน้อยเขาจะกลับไปที่แท่นชาร์จเขา อัตโนมัตินะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานนะครับในพื้นที่ที่ มี ผู้ป่วยนะครับโควิดนะครับหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามนะครับที่ไม่ต้องมี บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาคอยทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับ ครับ ทั้งสอง นวัตกรรมนี้นะครับก็เป็นนวัตกรรมที่สามารถช่วยนะครับในการ ทำงานของนะครับทีมแพทย์และก็บุคลากรทางการแพทย์ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับแต่นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีมีอีกหลายนวัตกรรมนะครับที่ยังจะสามารถช่วยบุคลบุคลากรทางการแพทย์นะครับบุคลากรทางการแพทย์ได้นะครับก็จะพยายามนะครับปลูกฝังน้องๆนะครับนักวิจัยนะครับให้ทำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมตัวใหม่ๆออกมาเพื่อ support นะครับทางภาครัฐนะครับได้ ต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายโชยวงศ์สังน้อยนะครับก็เป็นครูนะครับอยู่แผนกช่างยนต์นะครับของวิทยาลัยเทคนิคถลางนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ทางวิทยาลัยนะครับได้ดำเนินการจัดนะครับกิจกรรมนะครับโครงการ คนอาชีวะอาสานะครับกู้ชีพกู้ภัยนะครับไร้อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับซึ่งที่ได้ดำเนินการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับก็เพื่อนะครับนักเรียนของวิทยาลัยนะครับเทคนิคถลางเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยครับก็ยังไม่บางคนนะครับอายุยังไม่สามารถทำบัตร ใบขับขี่ได้นะครับและบางบางคนนะครับอายุถึงแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับและนะครับบางส่วนก็ยังไม่รู้นะครับในในกฎเกณฑ์นะครับกฎระเบียบต่างๆนะครับของการขับรถนะครับเลยจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับซึ่งนะครับขอบเขตของโครงการนี้นะครับก็นะครับจะได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากมูลนิธินะครับกุศลธรรมภูเก็ตแล้วก็มีนะครับศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับของ Honda ภูเก็ตที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับมา มาเป็นวิทยากรให้นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับนักเรียนก็จะได้ในเรื่องของนะครับกฎจราจรต่างๆนะครับในการขับรถนะครับและในส่วนของมูลนิธินะครับก็จะรู้นะครับ ว่าวิธีการปฐมพยาบาลนะครับเบื้องต้นเมื่อเจอผู้ประสบเหตุนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับก็จะสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ นะครับและนะครับ ในส่วนนี้ครับ ก็สามารถนะครับเมื่อนักนักศึกษาหรือว่านักเรียนครับเข้ารับการอบรมแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการอบรมนะครับเราจะนะครับหาจากนักเรียนนะครับที่สมัครใจนะครับหรือว่าอยากเข้าร่วมการอบรมนะครับทุกระดับชั้นนะครับและทุกแผนกนะครับเมื่อนะครับ อบรมเสร็จแล้วนะครับเราจะสร้างนะครับภาคีเครือข่ายและนะครับจะมีนักเรียนแกนนำนะครับที่จะไปให้ความรู้นะครับโรงเรียนบริเวณใกล้เคียงนะครับก็คือโรงเรียนสามัญนะครับแก่น้องๆอีกทีหนึ่งนะครับผม
มันจะมีหลักการถอดหมวกอยู่ถ้าเราไปถอดไม่ถูกวิธีเนี้ยกระดูกคอเขาอาจจะเกลื่อน จะทำให้คอเขาหักได้ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่ง ตำรวจนี่แหละไปเจอ คนเจ็บ นอนคว่ำหน้าใส่หมวกกันน็อก ความที่ว่างดีอยากจะช่วยประชาชนก็จึงถอดหมวกตั้งนี้ใช่ไหม แต่ถ้าว่าเมื่อไรที่ว่าลักษณะของรูปแขนเนี่ย มันบิดหรือว่าบิดแปลกออกไป เราจะรู้เลยว่ากระดูกหักกระดูกตรงเนี้ยมันจะมีสองชิ้นใหญ่ๆมันมีด้านนอกกับด้านใน เนี่ยมันจะมีสองชิ้นใหญ่ๆถ้าว่า เรายืนแบบนี้ตัวเนี้ยคือกระดูกด้านใน ตัวนี้คือกระดูกด้านนอก บางคนมันหักแค่อันเดียวบางคนก็หักแค่สองอันแขนมันจะบิด สมมติว่า ตรงต้นแขนตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาไม่สามารถเราถ้าเขาแล้วว่าเขาไม่สามารถยืดแขนตรงมันนี้ได้ เราไปถึงที่ก็เนี่ยเราจะดัดแขนเขาไหม อ่า ใครใครว่าดัดแขนเขาบ้างสมมติว่าหักบริเวณนี้ ซึ่งแขนก็อยู่แบบนี้ เรารู้เลยว่าเขากระดูกหักแต่แขนอยู่แบบนี้ เราต้องการดามเนี่ย เราต้องการดามแขนเขาดามกระดูกเขา ใครใครว่าไปถึงถ้าเขาดัดแบบนี้นะ ดัดไม้ตรงก่อนเพราะว่าเรามีไม้ดามแบบตรง มันก็ต้องดามตรงมันนี้ใช่ไหม
ที่เราไม่เข้าใจ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับเส้นทางนึกออกไหมฮะ บางคนมาถึงเฮ้ย เราขี่งี้แซงมอเตอร์ไซค์เพื่อนเป็นไงฮะมาเห็นตรงนี้ทันไหม ไม่ทันแล้วไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเส้นทางให้ดีนะฮะก่อนเดินทางทุกครั้งนะฮะเสมอนะครับถนนเปียกถนนลื่น
ครับก็ในเรื่องของนะครับ ที่หลังจากอบรมเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับที่เข้ารับการอบรมนะครับ ก็จะนะครับได้จัดเป็นแกนนำนะครับของกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อนำตัวโครงการตัวนี้นะครับไปต่อยอดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาคีเครือข่ายนะครับ กับโรงเรียนมัธยมนะครับ บริเวณของเทคนิคถลางนะครับ หรือว่าบริเวณของอำเภอถลางนะครับ เพื่อที่จะให้แกนนำชุดนี้นะครับ ไปให้ความรู้นะครับ แก่น้องๆนะครับที่อยู่ในระดับม.ต้นนะครับ ได้เข้าใจถึงนะครับ ของกฎระเบียบต่างๆนะครับ และวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับด้านของสสนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงบประมาณนะครับ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุวัฒน์ ตุลา เรียนอยู่แผนกช่างยนต์ครับ วิทยาลัยวิทยาลัยเทคนิคถลาง อ่าจากที่ผมได้เข้าอบรมอ่าขับขี่ปลอดภัยนะครับ ผมได้รับความรู้เกี่ยวกับอ่าการขับขี่ปลอดภัยโดยการใช้เบรกและอ่าความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย
ครับในการอบรมในครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นโครงโครงการไปก็อยากจะให้เด็กที่เข้าร่วมฝึกอบรมทุกคนถ้ามีเวลาว่างหรือสนใจในงานด้านช่วยเหลือสังคมด้านนี้ก็สามารถไปสมัครหรือว่าไปร่วมเก็บประสบการณ์กับพวกผม ในเขตพื้นที่อำเภอถลางแล้วก็ในเขตพื้นที่เมือง ในสังกัดมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตได้ทุกที่นะครับ ด้วยความเต็มใจด้วยความยินดีที่จะมีน้องๆรุ่นใหม่ คอยมาสานต่อเจตนารมณ์ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเอกสิทธิ์นายตึกนะครับ เป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ไปร่วมกิจกรรม ศูนย์การขับขี่ปลอดภัยนะครับที่วิทยาลัยเทคนิค ภูเก็ตที่ถลางนะครับ ได้จัดขึ้นนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่ทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้หลักการขับขี่ปลอดภัย แล้วก็มีหน่วยงานจาก ที่เป็น Rescue Team นะครับไปแชร์ประสบการณ์ด้วย ส่วนของ Honda ที่ไปช่วยสนับสนุนกิจกรรมนี้ก็จะมีครูฝึกนะครับ ก็จะไปบรรยายนะครับหลักการขับขี่ปลอดภัยรวมถึงการสาธิตนะครับ การขับขี่นะรถจักรยานยนต์ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ที่ไม่ถูกต้องด้วยเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ได้ได้เห็นนะครับ แล้วก็จะได้เกิดการเรียนรู้แบบ ที่เห็นแบบเป็นภาพจริง ก็จะเกิดการจดจำที่ดีนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ผมอยากจะให้สสสเองนะครับที่เป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับ ขยายการจัดกิจกรรมไปใน มหาวิทยาลัยอื่นด้วยนะครับก็ซึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็เด็กๆในวัยที่อยู่ในวัยอาชีวะเนี่ยครับก็กำลังเป็นวัยที่ มีพลังนะครับมีความคึกคะนองต้องการลองอะไรใหม่ๆนะครับ จริงๆการ มีการลองอะไรใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ต้องอยู่บนพื้นพื้นฐานของความปลอดภัย ซึ่งตรงนี้แหละที่กิจกรรมนี้มา support นะครับให้เด็กๆรู้สึกว่าเออมันอยู่ในชีวิตของเขานะครับเขาสามารถใช้ชีวิตที่ ก็เรียกอะไรมีมีพลังท้าทายเขาได้แต่อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะครับ ก็ Honda เองก็มีความพร้อมนะครับที่จะสนับสนุนกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยนะครับ ที่จะให้เราไปช่วย บรรยายนะครับสาธิตนะครับ รวมถึง พื้นที่นะครับที่เป็นศูนย์ขับขี่ปลอดภัยที่นี่นะครับที่แยกบ้านพรที่ภูเก็ตนะครับ ก็ มีพื้นที่กว่า ยี่สิบสอง ไร่นะครับ เรามีรถเป็นร้อยคันเลยนะครับ มีอุปกรณ์ Facility Riding Gear ต่างๆนะครับ ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่จะมาฝึกอบรมนะครับ ก็คิดว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ รวมถึงบุคลากรของทาง Honda เนี่ยก็จะสามารถ สื่อสารนะครับหลักการขับขี่ปลอดภัยให้กับคนที่เข้าฝึกอบรมได้นะครับ ทั้งในส่วนของเด็กนักเรียนเอง หรือองค์กรหรือชุมชนต่างๆที่ที่เป็นงานที่ Honda ก็ทำอยู่นะครับ ที่อยากจะให้สร้างสังคมที่มันปลอดภัยขึ้นในบ้านเราครับ